อ่ะมาดูกันต่อนะครับ เมื่อกี้ผมอยู่ข้างบนนะ อ่าการอธิบายก็จะไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่นะครับ ที่เราออกมาเดินวันนี้นะครับหนึ่งเพื่อให้เขาผ่อนคลายครับ แล้วก็ตรงท้องเขาตรงนี้นะฮะ มันบวมน้ำเนี่ยตรงนี้ นี่นะครับบวมน้ำ ก็เลยต้องเดินให้มันกระจายออกไปครับ
คาเฟ่มานี่ มานี่เร็ว
ถ้าลมแรงต้องขออภัยนะครับ แน่แน่แน่มันสิเบิดยาเขาแล้วนะ หุ่นอยู่นะผู้บ่าวหุ่น ผู้บ่าวช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะบรรลุพระอรหันต์แล้วนะ <laughs> เออแปลกเว้ยมันคือบักบัวบานเนี่ยเนาะ บักบัวบานได้เห็นผู้หญิงว่าไหนเลย โอ้โหหำแปดเลยครับบัวบาน ดูดูดูภาพแป๊บซี่ครับ ดูดูแป๊บซี่ทำอะไรเออ เออน่า หน้าเหมือนกันเลยถอยถอย โอ้ย สร้างกับพ่อสร้าง
จีก็ยังไม่ห้าวมั้งจีช่วงนี้เดินหนีผู้ชายเลย เอาสาวห้อง มามามาดมแท็กซี่เลยเร็ว
เออไปดมหน่อยไปดมหน่อยเออ
โอ้ยสาว โอ้ย
เจเรานิสัยดีนะครับใครจับก็ได้ครับ ใครจับก็ได้ ใครทำอะไรก็ได้ครับเจเรา ขโมยยังได้เลยครับ ช้างผมนี่ อืม ถ้าอยู่กับผู้ชายนี่ไม่มีการทำร้ายกันครับ ถ้าอยู่กับผู้สาวด้วยกันนี่ไม่แน่ โอ้แป๊บซี่นี่เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ
ช่วงนี้ช่วงกินเลยครับ
เออกินอย่างเดียวครับแป๊บซี่ เอฟ ซี บอกว่าเอาไว้นี้เลยครับว่า <laughs> ผูกไว้กับ ผูกไว้กับแป๊บซี่เลย
ขาลัง
<laughs>
ขาลัง
ถอยเร็วถอย เจ๊ชอบผู้ชายฝั่งนี้ก็ผู้ชายนะเนี่ยฝั่งเนี้ยแต่ฝั่งเนี้ยผู้ชายตกมันครับ เออ ผู้ชายตกมันอยู่ฝั่งนี้ โอ้ยผู้ชายตดผมก็ไม่กล้าไปถ่ายหน้าผู้ชายนะครับ ไหนดูท้องสิ นี่เริ่มเริ่มจะเป็นเฉยๆนะครับเดี๋ยวถ้าปล่อยทิ้งไว้นานกว่านี้เนี่ยโอ้โห อย่างว่าเลยถอยถอย อืมเออไปหาผู้สาวแล้ว เจ้าไม่ได้ใส่ผู้สาว อืม อู้เครียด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  เอ้ยเจ้ายังมาจับหัวข่อยข่อยมีผัวแล้วโอ้โห โอ้โหเจ๊นี่ ขนาดมีผัวแล้วเนี่ย ขันว่ามีผัวแล้วไอ้ซ้ำใดเอาจกดมมันก่อน โอ้ทำข้าวรู้จักกันไว้เฮาสองคน อืม เอออย่านะอย่าเป๊ปซี่อย่า อย่าช้ายื้อ ต้องเป็นห่วงโตอืม ของบ่คือ ช้างแดงกับช้างเทาเขามาเจอกัน <laughs> ของเขาสีแดงนะครับ
บอก
ดิน
กันหรือว่า
ดินก็สีแดง
เขากำลังตกลงกันอยู่
เออ
ถอยเลยแก
กำลังตกลงกันอยู่ครับ ว่างไหนจัดว่าจัด <laughs>
ว่าจะกลับบ้าน
เออ เออ จัดสิกลับบ้านเจบอก รักกันแล้วรักกันแล้ว ถูกันแล้วอ่าถูกันแล้ว สีกันแล้วครับ
หลวง
อืม อืมอ่าเป๊ปซี่ก็ โอ้โหหน้าตาเหมือนกันเลย เอามักกันแล้ว เอาถูกันแล้ว เออ เจ๊ถอยสู้อันนะเจ๊เจ๊ เจ๊มักกันแล้วผู้บ่าว เออมักบ่าวรุ่นลูก <laughs> ถอยเจ๊ถอย หาแต่แนวกินเลย
อย่ายุ่งเขา
ในความคิดนี่มีแต่แนวกินเลยนะครับ
สองตัวมาเจอกัน
อืมไอไอไอเชือกนี้ก็เหมือนกันนะครับเป๊ปซี่ในความคิดก็มีแต่เรื่องกินครับ ห้องเบิดมือ ว่ายนกแก้วห้องดังแล้วไม่เจอเป๊ปซี่ครับโอ้โห <laughs> คนอยู่ข้างนี้เขาจะนอนยังไง <laughs> คนอยู่ข้างบนหรือยัง เออ ดึกดื่นนะฮะสามสี่ทุ่มร้องครับโอ๊กโอ๊กโอ๊กโอ้โห นึกว่าช้างทำกันครับ
ของขึ้นนกแก้วบ่
เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะเจบอกจัดทำไม
หูงานเนาะ
เอาทำไมเอาหนีแหละผู้สาว ถอยถอยโอ้ย ถอย ถอยไป เออมาคุยเบาคุยก็คือได้ไหม ห่วงแต่แนวกินเว้ย สิพาไปกินอยู่ด้วยของกิน ผู้บ่าวเนี่ยโอ้โหนะครับ
บ่ได้ย่างหลายของ
เป็นน้ำ
ถอดเป็นน้ำบริยางหลายสิบมือเนาะ ปกติเดินทุกวันนะฮะตอนเย็น
ช้างอ้วนนะถ้าช้างอ้วนนี่ถ้าไม่ได้เดินนี่แป๊บเดียวแหละ
เปลี่ยนเลย
เป็นเลยถ้า
มันสิเศร้าบ่ค่ะ
แล้ว
เศร้า
ถ้าเขาย่างไปสองสามมือก็เสา
ถ้าย่างไป
โตโต้ไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> เจ๊เขิน
มันบวมน้ำ
โอ้โหดูดู
ใหญ่
ดูผู้บ่าวครับ
ไม่ได้เดิน
แหม ผู้บ่าวเนี่ยถูเลยฮะ
มันลงขาเลยนะ บางตัวนี่ขา
อืมดูโอ้โหโอ้โห น่ารักมากครับ
ช้าง
เดี๋ยวผมจะหาพาเจ๊ไปหาช้างทุกเชือกเลย <laughs> ช้างตัวผู้ทุกเชือกเลย เออเพราะว่า ไปแล้วเจ๊ไม่ทำครับ ถ้าไปหาช้างตัวเมียด้วยกันนี่กลัวเจ๊ทำครับ อันตราย ดีแน่แต่พามาหาตัวผู้ ว่าเป็นอย่าง ผู้บ่าวก็มากินผู้สาวก็มากิน ใช่ครับถอย ถอยไป อืม ไปกินหยาน้องครับคุณไป สวยเลือกได้โอ้โห ยัง ไปดมแล้วไปดมกันแล้ว ไหนพิสูจน์หน่อยสิเราจะไปพิสูจน์แล้วครับ ไหนค่อยๆครับค่อยๆจก จกเข้าไปนะครับ โอ้ยหำตาย <laughs> ไม่เจอเลยครับ ไม่เจอเลยพี่น้องปิกาจูหาย
เก๋ลืมอาบน้ำมันมาหรือเปล่า
อะไรนะ
เก๋ไม่ได้อาบน้ำ
จีบได้อาบน้ำมาผู้บ่าวก็เลยบ่มัก บ่ได้แต่งตัวมาเนาะ ถอยถอยลูกถอย
แปลงมาได้เก่ง
ถอยอุ้ยอย่า
หาแนวกิน
ถอย ไปหาแต่แนวกินเดี๋ยวเขาก็ได้
พูนโต๊ะพูนอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า
ได้ โอ้ตัวนั้นบ่ได้ตัวนั้นตกมัน <laughs> ถอยถอย ตัวนั้นไปหาไม่ได้นะครับตัวนั้นตกมันนะ ผมก็อยู่รอบนอกแล้วนะครับ เดินวนๆอยู่นี่แหละ กลัวว่าเขาจะไปหาไอ้ ตัวนั้นนะครับตกมันถอยไป โอ้โหเดินวนแล้ว เจ๊อายคนหรือเปล่าโอ้โหระดับเจ๊ไม่มีอายครับ ถอย พูดไหม ไปหาผู้บ่าวคุณไหม อืม สิเล่นตัวจักหน่อยโอ้โหเล่นตัวเล่นตัวโอ้ยตดใส่เขาอีกครับ เป็นไหม เป็นไหม เออ โอ้โห ถอยไปทางพุ่น เอา ดูครับเห็นแต่หนังช้างกันนี่
กินกับแป๊บซี่เลยเร็วเร็ว
ไปถอย ถอยไปเลย
มากินกับแป๊บซี่หน่อยมา
โอ้เจ๊ไม่อยู่เลยครับ อืม ไปกินพูดกับผู้บ่าวหน่อย เออ ผู้บ่าวหวงคองเหรอ เขากินแล้วกินแล้วโอ้ หักแล้ว เฮ้ยเย่ เย่สายตา กำลังเป็นครับเคยเป็นอยู่เทอนึง ลงไปอย่างแห้งเลย แมน อันนั้นรักษาเป็นเดือนเลยตัว เอาน้ำห้อนตีกันวะ
ส่วนมากมันจะเล่นกับช้างอ้วนๆแต่ช้างอ้วน
สั่งอ้วนแล้วเป็นดุ ถอยลูกถอย โอ้ยบอยู่เลยตัวนี้ ถอยไปถอยไป
เจยังไม่ห้าว
อ่าโอเคครับเข้ามาอยู่นะครับ เดี๋ยวขึ้นคอเขาก่อน
ถ้าห้าวไปจากตัวกูหรอก
เออ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจครับผมสวัสดีครับ ติดตามนะฮะเดี๋ยวจะพาไปหาพายทองคำก่อนนะฮะอีกสักประมาณสิบนาทีนะพี่น้อง